นี่นะคะ ห้อง เราเดินเข้ามานะก็มีห้องครัวก่อนเลย ห้องครัวเครื่องดูดควันตู้เย็น มีครบมาก แล้วก็มี ที่นอนโซฟาเบดนอนได้ แล้วก็มีสามารถดูทีวีด้วย
ไหน
นะ
ชอบทีวีก็อยู่หน้าทีวี
อยู่ทีวีก็หน้าทีวีไป แล้วก็มี ห้องนอนเล็กอันนึงเนี่ยห้องนอนหนึ่งห้องนอน
ครับเอ็มไม่ชอบเลย
เต้ ห้องนอนหนึ่งห้องนอน แล้วก็ มีห้องน้ำ ห้องน้ำจิ๋วๆอันนึง แล้วก็ มีห้องนอนใหญ่ มาห้องนอนใหญ่ นะห้องนอนใหญ่นี่จิ๊บห้องนอนใหญ่ใหญ่มาก แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าให้ มีห้องน้ำอีกห้องนึงเท่ากับว่าเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำเนาะหนึ่งห้องนั่งเล่นแต่จะบอกว่าอยู่ได้เยอะมาก อยู่ได้แบบอยู่ได้10 กว่าคนอะห้องเนี้ย นอนได้แบบสนุกเลยอะเนี่ย มีเคาน์เตอร์ครัวที่มีครบทุกอย่างเลย